มาดูปฏิบัติการของหมอปลากันหน่อย เนื่องจากว่ามีคนร้องเรียนไปว่า สบู่ถูแล้วรวย เฮ้ย
อืมมีด้วยเหรอคะ
อยากจะซื้อมาใช้สักก้อนสองก้อนซื้อมาฝากด้วย
โอ๊ย ขอโหลหนึ่งเลย
ครับ
มันมีได้ยังไงอ่ะสบู่ถูแล้วรวยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ ก็เลยพาผู้เสียหายไปเพราะว่าโดนหลอกครับ แม่หมอนี่แหละ ลงนะหน้าทองหลอกขายสบู่ แล้วสูญเงินเกือบล้านอ่ะ นี่
อืม
ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเลยนะ ตอนแรกเนี่ยรปภ.เกิดจะไม่ให้เข้าไปด้วยซ้ำหมอปลาพาไปตรงนี้ อยากจะเจอหน้าอาจารย์ทิชาเหลือเกินไหนอาจารย์ทิชาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ผู้เสียหายบอกผมก็เนี่ยเสียรู้มาไงคืออาจารย์ทิชาเนี่ยอ้างตัว มีความสามารถพิเศษในการดูดวงเสริมดวง แล้วขายของด้วยนะ
อืม
เนี่ยพ่วงขายของซื้อของกับอาจารย์ไหมล่ะ
ครับ
สบู่ร้อยล้านเนี่ยถูแล้วรวยว่าอย่างนั้นกันแดดไหม เนี่ยทาแล้วมีเสน่ห์ก็ว่ากันไป แล้วก็เชื่อไงก็ซื้อมาแล้วก็สั่งมาขายต่อนี่ลงนะหน้าทองด้วย ผู้เสียหายบอกว่าเฮ้ยหลังจากที่รับของจากอาจารย์มาขายไม่ได้สักชิ้นหนึ่งเลย จะเอาไปคืนก็ไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ ติดต่ออาจารย์ทิชาไม่ได้ติดต่อหมอปลาแล้วกันง่ายกว่า
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่เข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้ใช่ไหมพาไปหาตำรวจครับคุณผู้ชม จะพาไปแจ้งความที่สน.โคกคราม ปรากฏว่า มันมีการปะทะคารมกันระหว่างหมอปลาและผู้กำกับที่นั่นครับ
ผู้กำกับจะดำเนินคดีการยังไงฮะ เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดที่สอนอเนี้ยสองครั้งติดๆพฤติกรรมใกล้เคียงกันเลย
ก็ผู้เสียหายก็มาแจ้งความตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ไม่แต่พอมาแจ้งความปั๊บเมื่อกี้น้องเข้ามาปั๊บเนี่ยเจอพนักงานพูดจาไม่ดีแล้ว เมื่อกี้อามลองอธิบายนะอาม
ใครพูดให้ดี
พูดยังไงอยากรู้
การเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน
พี่จำไม่ได้เหรอพี่พูดเองอะพี่
เดี๋ยวผมทำให้มัน smooth ลงนะครับก็
ไม่ใช่คือถ้าพูดลักษณะนี้แล้วใครก็จะมากล้าแจ้งความคนถามอ่ะผู้กำกับ
มันก็ต้อง คนเสียหายมันก็ต้องมาแจ้งความได้สิ
ไม่แต่พูดลักษณะนี้แล้วใครจะมากล้าแจ้งอย่างบางคนก็ไม่รู้กฎหมายเนี่ยพอเจอเจ้าหน้าที่พูดจาแบบนี้ใครจะมากล้าแจ้งผมถาม
ใจเย็นที่รักตำรวจไม่ใช่คนนะคะ
พูดอย่างนี้อีกแล้ว
ไม่เขาบอกว่าไม่ได้คน ดีๆก็มี
พวกหมอไม่งั้นผมก็พูดได้พวกหมอผีก็ไม่ได้คนกัน
ก็ใช่ผมไม่เคย
น้อยกว่าตำรวจนะคะเพราะว่ามาแล้วพูดจา
เนี่ย
เพราะเราไม่เคยโกงกินภาษีประชาชน
ดี ไม่ได้กินเงินภาษี
พอแล้ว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 
เราก็ช่วยคน
โอ้โฮ
สุดท้ายเนี่ยผู้กำกับก็เลยบอกพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะไปกันใหญ่
เออ
คือแทนที่จะได้พาผู้เสียหายมาแจ้งความจะได้มาช่วยในทางคดีเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหม่วิวาทะเกิดขึ้น
ครับ
ระหว่างคนหนึ่งหมอผีกับคนหนึ่งเป็นตำรวจอ่ะคุณผู้ชม คดีนี้เดี๋ยวตำรวจบอกว่าผู้เสียหายมีสิทธิ์ไปแจ้งความใช่ไหมครับเพราะว่าสูญเสียเงินไปมันก็ตรงกับคดีการฉ้อโกงนี่แหละเอามาให้ดูเพื่อเตือนกันคนไทยอ่ะเชื่อเรื่องของการดูดวงการทำนายทายทักแล้วเมื่อไหร่ที่เชื่อ เชื่อแบบมีสตินะครับเพราะถ้าเชื่อแบบไม่มีสติคือเนี่ยจะโดนหลอกขายเนี่ยขายตรงแบบนี้เดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้ด้วยเนาะดูดวงเสร็จขายตรง
ค่ะ โอ้โฮ
นี่กันแดดทาแล้วมีเสน่ห์บ้างสบู่ถูแล้วรวยบ้างมีที่ไหนล่ะครับ
ครับ มีแต่ทำงานเนี่ยแหละแล้วถึงจะรวยนะคุณผู้ชม
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ